สวัสดีครับพบกับการรีวิวไฟฉายเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายแบรนด์ imalent รุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะครับมารีวิวให้ดูเป็นรุ่นที่ ให้ความสว่างสูงมากๆอีกรุ่นหนึ่งของ imalent เลยนะครับตัวนี้ imalent ms08 นะครับตัวนี้ความสว่างสุดที่ 34,000 ลูเมนเลยนะครับกล่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่า body size ค่อนข้างใหญ่แต่จริงๆมันคือไฟฉายขนาดกลางนะครับเพราะว่าของ imalent เขามีรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าให้ดูรูปทรงข้างหน้าก่อนว่าทรงมันค่อนข้างจะ โฉบเฉี่ยวแล้วก็ดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆอยากจะให้ทางลูกค้าได้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องข้างในเลยนะครับว่า unbox หรือ unpack มันดูแล้วมันมีอะไรให้มาบ้างแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับเริ่มจากกล่องที่เป็นฝาแม่เหล็กนะครับเปิดมานะครับเจอสิ่งที่เจอนะครับก็คือคู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้ คู่มือตัวนี้มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยให้ด้วยนะครับตัวนี้ภาษาไทยอยู่ที่หน้า7นะครับ แล้วก็ ถุง อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จนะครับจะเป็นสายชาร์จ USB Magnetic เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะครับของ imalent ที่ทำระบบชาร์จเป็น USB Magnetic นะครับฝั่งนี้เป็น USB A นะครับเสียบกับ power bank หรือว่า แหล่งจ่ายไฟ USB ต่างๆได้เลยครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับฝั่งนี้จะเป็น USB Magnetic Charge ที่เป็นขั้วชาร์จนะครับดูดแน่นมากนะครับเอาไว้ดูดติดกับขั้วชาร์จของตัวไฟฉายแล้วก็ ถ้าสังเกตมันมีมา2เส้นนะครับเขาไม่ได้ให้มาเกินนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงมี2เส้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกอะไหล่ยางโอริงสำรองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์อื่นนะครับแล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ นี่คือด้านในมันนะครับก็จะมีตัวไฟฉายนะครับแล้วก็ไอ้ที่เห็นนี่คือซองไนล่อนนะครับมีซองพกพามาให้ด้วยนะครับแต่เขาจะม้วนไว้ให้นะครับ เวลาใช้งานเราต้องคลี่ออกนะครับแต่ว่าเป็นซองตรงรุ่นของ imalent เขาเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคไฮไลท์เลยดีกว่านะครับไฟฉายนะครับ ขนาดอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับ imalent เขาวางให้เป็น product ไฟฉายขนาดกลางนะครับไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเขามีใหญ่กว่านี้นะครับมีไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วก็สว่างมากกว่านี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ต้องการให้ลูกค้าทราบก่อนอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของระดับแสงหรือว่าโหมดการใช้งานนะครับอยากให้อิงตามคู่มือหรือว่าจากหน้าเว็บไซต์ที่ผมทำสรุปไปให้นะครับ ถ้า ดูจากตารางนะครับความสว่างเขาจะมีทั้งหมด6ระดับแสงปกตินะครับก็คือ low ต่ำสุดพูดง่ายต่ำสุดตัวนี้ที่ทำได้คือ300ลูเมนนะครับ middle low นะครับเขาจะเป็นฟีเจอร์จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับจะเป็น low middle low จาก300เป็น700นะครับจาก700เป็น 2,000 ที่โหมด middle 1นะครับ middle 2คือ 5,000 นะครับ แล้วก็โหมด high เขาก็คือ 10,000 ลูเมนนะครับ 10,000 ลูเมนนี่มีไฮไลท์ของรุ่นนี้ระบุมาด้วยนะครับว่าสามารถเปิด runtime ได้ถึง55 นาทีเลยหรือเกือบชั่วโมงเลยนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับ ประมาณ 55-60 นาทีประมาณนี้นะครับ เกือบชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็โหมดเทอร์โบนี่ก็คือ 34,000 ลูเมน แต่ว่าจะเปิดได้แค่ 45 วินาทีนะครับ เพราะว่ามันความสว่างมันสูงสุดมากที่ 34,000 ร้อนจัดเลยนะครับ เปิดแป๊บเดียวร้อนมากนะครับ แล้วก็วงจรเขาจะมีระบบ ช่วยในการลดอุณหภูมิลงเวลามันเกิดความร้อนสะสมนะครับ 45 วิมันจะตัดลง ตัดลงไปเรื่อยจนถึง 10,000 นะครับ แล้วก็จะใช้ได้อีก 53 นาทีโดยประมาณนะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องรู้นะครับ แล้วก็ ที่โหมด low เนี่ยเปิดได้สูงสุดที่ 30 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ runtime พิเศษต่างหากก็คือขวามือมันจะมี runtime of fan นะครับ ก็คือ runtime ของชุดพัดลมนะครับ รุ่นนี้มีพัดลมระบายอากาศมาให้ด้วย จะเหมือน imalent รุ่นตัวใหญ่ของเขาที่มีพัดลมระบายอากาศเพราะว่าความร้อนมันสะสมสูงมากนะครับ พัดลมตัวนี้จะเปิดได้ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ลูกค้าทราบคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาถึงตัวไฟฉายนะครับให้ดูขนาดเมื่ออยู่ในมือก่อนเลยนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนี้นะครับ รอบๆมันนะครับ ก็คือเปลือกหรือ cover ของมันนั่นเองนะครับ ครอบตัวไฟฉายที่อยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟฉายตัวนี้มีทั้งหมด 8 หลอดนะครับ เป็นหลอด LED เป็นเบอร์หลอดจะเป็น Cree XHP ตัวนี้จะเป็น XHP 70 Second Edition นะครับ8หลอดนะครับ แล้วก็โคมจะเป็นอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ตามมานะครับ ก็เป็น RS 50คนละตระกูลกัน แต่ถ้าดู body เปลือกข้างนอกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลย จนแยกไม่ออกว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่ามองด้านหน้าอาจจะมี 8 หลอดเหมือนกัน แต่ว่าตัว RS 50เนี่ยจะเป็นโคมผิวเรียบ ตัวนี้เป็นผิวเปลือกส้ม ตัวนี้จะเน้นให้แสงบานกว้างกว่านะครับ บานกว้างเหมาะกับการค้นหานะครับ แล้วก็ ระยะที่กว้างมากๆ แล้วก็ให้แสงเกลี่ยที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็ แสงเข้มดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่มันจะทำให้มันโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือชุดพัดลมอย่างที่ผมบอกอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับข้างในจะมีพัดลม สองฝั่งเลยนะครับ ตรงข้ามกันนะครับสองฝั่ง อันนี้พัดลมนะครับ แล้วก็มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าด้านข้างฝั่งนี้หงายมานะครับ ปุ่มกด power จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มโลหะ ซ่อนอยู่นะครับ แบนอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ในหลุมเลยนะครับ มันป้องกันการเผลอไปโดนปุ่มกดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ในหลุมเลยนะครับ ในขณะที่ ใต้ปุ่มกดจะมีสกรูตัวหนึ่ง สกรูตัวนี้จะทำหน้าที่ยึดเปลือกหรือว่าแผงทั้งแผงเนี่ยเขาเรียกว่าแผงระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน ถูกล็อกโดยสกรูหนึ่งตัวตัวนี้ ถ้าเราคลายสกรูนี้ออกปุ๊บ เราจะเอาไฟฉายออกมาจากด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าความสวยงามเขาสวยมากนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีคำว่า imalent นะเป็นตัวนูนนะครับ ที่เราเห็นเป็นครีบระบายความร้อนเลยนะครับ body เขาจะทำระบายความร้อนมารอบตัวเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วชาร์จ USB magnetic อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ ถ้าเราหยิบสายมันมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ สองขั้วนะครับ วางลงไป ให้ถูกนะครับ ถ้าวางไม่ถูกมันจะเกย และจะไม่ชาร์จ เราต้องวางให้เข้ารูมันร่องมันนะครับ เข้าพอดีปุ๊บมันจะลงตัวสวยงาม แล้วก็จะมีไฟชาร์จขึ้นนะครับ เท่านี้ก็พร้อมชาร์จแล้วครับ นี่ครับ นี่คือฝั่งที่เป็นขั้วชาร์จ USB magnetic แล้วก็มีสัญลักษณ์เตือนความร้อนสูงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า 5 โวลต์ 2A นะครับ นี่คือรอบๆนะครับ แล้วก็ที่ก้นมัน ที่ฐานหรือที่ body ก้นของเขาก็จะมีตัวชุดชาร์จอีกชุดหนึ่งนะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาว่าต้องมีสายชาร์จมาให้ 2 เส้นนั่นเองนะครับ ตัวชาร์จตัวนี้สำหรับชาร์จพัดลมนะครับสำหรับชาร์จพัดลมทั้ง 2 ตัวที่อยู่ด้านข้างตัวเปลือกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ มีปุ่มเปิดต่างหากด้วยนะครับ พัดลมเนี่ย เราสามารถกดเปิดพัดลมได้ตลอดเวลาที่ต้องการใช้งานเพื่อไม่ให้มันเกิดความร้อนสะสมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีคอนเซปต์ว่าเปิดใช้งานโดยที่ความร้อนไม่ให้เกิน 40 องศา โดยการใช้พัดลมช่วยระบายอากาศนั่นเองนะครับ แล้วก็ เขาจะดีไซน์ก้นมันนะครับไม่ให้มันเรียบเกินไปนะครับ แล้วป้องกันให้มัน ขอบนูนขึ้นมาเหนือปุ่มเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เวลาวางเนี่ย ลดปัญหาการโดนปุ่ม เปิดปิดเองโดยไม่ตั้งใจนะครับ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสมีโดนไหมโดนมีได้นะครับ โดนปุ๊บก็ติดทันทีนะครับ แต่ว่าพัดลมเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าการเปิดพัดลมเนี่ยมันทำให้ช่วยระบายอากาศนะครับ ไม่เกิดความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมลองกดพัดลมให้ดูก่อนนะครับ พอเราเปิดพัดลมปั๊บจะมีไฟสีเขียวติดแสดงสถานะการใช้งานพัดลมนะครับ ด้านข้างนี้นะครับจะมีพัดลมเสียงมีเสียงพัดลมดังนะครับตัวนี้นะครับต้องสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับได้ยินไหมฮะ นี่คือการเปิดพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ ปิดก็เงียบไปนะครับนี่ครับพัดลมหยุดแล้วนะครับเราสังเกตเปิดอีกทีหนึ่งนะฮะ พัดลมติดแล้วนะครับกดอีกทีหนึ่งดับ พัดลมหยุดนะครับเห็นไหมครับนี่คือการระบายความร้อนของตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยครับว่าถอดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกหมุนสกรูตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จริงๆมันต้องใช้อะไรที่อย่างพวกเหรียญนะครับ หมุนแต่ว่าผมคลายไว้ให้หลวมเล็กน้อยเพื่อให้หมุนง่ายนะครับ แต่เวลาใช้งานเราต้องหมุนให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้การมันเปลือกมันหลุดจากตัว body นะครับนี่ฮะถอดออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ระวังนิดหนึ่งเพราะว่าแค่เราสไลด์ออกมานะครับ ไฟฉายก็จะหลุดออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ออกจากเปลือกมาแล้วนะครับที่เขาใช้ว่าเปลือก แต่ว่าจริงๆมันก็คือ shell หรือว่า เขาเรียกชุดแผงระบายความร้อนด้วยพัดลมของ imalent นั่นเองนะครับซึ่งเขาออกแบบมาเป็นไฟฉายหลายๆรุ่นใหม่ที่เป็นทรงนี้เขาจะมีเปลือกตัวนี้มาให้นะครับเป็นแผงระบายความร้อนมาให้นะครับ แล้วก็เวลาเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันมีพัดลมอยู่ในตัวมันเพราะฉะนั้น เราสามารถกดเช็คแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับเช็คพัดลมได้นะครับกดเปิดพัดลมตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อกับไฟฉายนะครับ พัดลมก็ทำงานแล้วเห็นไหมฮะ กดอีกทีนึง พัดลมหยุดนะครับกดอีกทีนึงครับติดนะครับ นี่คือพัดลมพร้อมใช้งานนะครับนี่คือเราถอดออกมานะครับให้ดูก่อนนะครับ ส่วนตัวไฟฉายขนาดจริงมันคือตรงนี้นะครับ น้ำหนักของตัวไฟฉายอยู่ที่ประมาณ651กรัมไม่รวมแบตนะครับ ปุ่มกดก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นตระกูล MS นะครับก็จะเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะครับความสว่างก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือ body มันหมุนออกมานะครับ จะเจอแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ใช้ถ่านชาร์จลิเธียม21700 3ก้อนนะครับเป็นรุ่นที่จ่ายกระแสสูงนะครับ ต้องเป็นรุ่นที่จ่ายกระแสสูง 35A ขึ้นไปนะครับเบอร์2710 27 21700นะครับ 4,000 มิลลิแอมที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้นะครับ มี3ก้อนแถมให้นะครับใส่แบบขนานเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว แผงระบายความร้อนนี้ใส่กับตัวไฟฉายจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเนื่องจากมันเป็นไฟฉายที่ใช้หลอดที่ความสว่างค่อนข้างสูงมากนะครับพอเราเปิดต่อเนื่องเนี่ย มันจะร้อนจัดมากจนถือแทบไม่ได้เลยดีกว่านะครับแล้วก็ตรงปุ่มกดเนี่ยเป็นโลหะนะครับตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นปุ่มโลหะเพราะฉะนั้นพอมันร้อนเนี่ย ตรงปุ่มเนี่ยเรายังแตะยังร้อนจีเลยนะครับผมบอกได้เลยแล้วก็ พอเราเปิดต่อเนื่องนานถ้าเราเกิดอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วไปเปิดให้มันร้อนเลยเนี่ย อาจจะเกิดพวกฝ้าขึ้นได้แต่ว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับโอเคนี่คือเปลือกมันเพราะฉะนั้นโทษนะตัวไฟฉายนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีตัวเชลหรือว่าตัวแผงระบายความร้อนที่พัดลมตัวนี้มาใส่ช่วยในการถือใช้งานนั่นเองนะครับเวลาเราใส่นะครับให้ยึดจากฝั่งปุ่ม power นะครับมันจะมีรูสกรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเมียอยู่นะครับแล้วก็เราก็หันจากตัวที่เป็นฝั่งที่เราเคยถอดออกมานะครับใส่ดันกลับเข้าไปให้ตรงนะครับ แค่นี้เองครับพอมันตรงเข้าล็อกปุ๊บเราก็เอาตัวสกรูเดิมมันนะครับหมุนกลับเข้าไป นะครับ พอเราหมุนแน่นปั๊บมันก็จะยึดเข้าด้วยกันระหว่างตัว เชลหรือเปลือกข้างนอกมันนะครับกับตัว body เพราะนั้นก็ไฟฉายก็จะอยู่อย่างแน่นหนาเลยนะครับโอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของการใช้งานไฟฉายเลยนะครับ ก็คือตัวไฟฉายเนี่ยจะมีตัวสวิตช์ power อยู่ที่ด้านข้างนะครับ อยู่ที่ตรงเหนือสกรูที่ใช้ถอดตัวไฟฉายออกมาจากตัว เปลือกหุ้มมันนะครับ แล้วก็เวลาเรากดปุ่มตัวเนี้ยถ้าเราต้องการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ จะมีไฟติดที่ตัวพัดลมเหนือพัดลมนะครับ พัดลมมี 2 จุดนะครับ ไฟจะติดทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ก็คือขึ้นอยู่ว่าจะติดเป็นไฟเขียวหรือไฟแดง หรือว่าไฟกระพริบนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มแช่ไว้ 3 วินาที แล้วเป็นไฟเขียวก็แสดงว่ามีแบตเตอรี่เหลือมากกว่า 85%นะครับเนี่ยกดแช่ไว้ 3 วิไฟเขียวติดค้างขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราเปิดมาแล้วมันเป็นไฟแดงกระพริบแสดงว่าแบตเตอรี่มันอ่อนมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบตเหลือต่ำกว่า 2.9 โวลต์เนี่ยแสดงว่าแบตอ่อนมากๆ แล้วไฟฉายจะเปิดไม่ติดเลยนะครับ ควรเอาแบตไปชาร์จนั่นเองนะครับ แล้วก็พอเราเปิดเช็ค status แบตเตอรี่แล้ว ถ้าเราต้องการปิดไฟ status ตัวนี้ให้เรากดแช่ไว้เหมือนเดิม 3 วินาทีนะครับ เหมือนตอนเราเปิดครั้งแรกเลยนะครับ กดแช่ไว้ นะครับ3วินาทีนะครับ ตอนนี้เข้านั่นเองนะครับ ตัว ไฟ indicator ก็จะดับลงนั่นเองถ้าก็ว่าไฟฉายตัวนี้พร้อมใช้งานละ ทีนี้วิธีกดใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ กดคลิก on 1ครั้งเปิด คลิกอีกทีหนึ่งปิด คลิกอีกทีหนึ่งเปิดนะครับ แค่นี้เองคลิก on คลิก off แล้วก็แสงจะติดที่ระดับแสงล่าสุดที่เคยใช้งานเสมอก็คือเขาเรียกว่ามี Memory จำโหมดล่าสุดนั่นเองนะครับ รุ่นนี้มี Memory จำโหมด Memory จำโหมดเฉพาะแสงตั้งแต่ ต่ำสุดไปถึงระดับ High นะครับ แต่ไม่จำเทอร์โบและกระพริบ strobe นะครับ จำแค่เฉพาะแสงระดับปกตินะครับ แล้วก็เวลาเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงเนี่ยให้เรากดแช่ไว้นะครับ จากระดับต่ำก็จะเปลี่ยนสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานแสงไหนให้เราปล่อยนิ้วที่แสงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแช่ให้ดูนะครับ แสงก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย2 3 4 5 แล้วก็จะวนกลับมาที่ 1 2 3 สมมติผมต้องการใช้แสงที่ 3 ผมก็ปล่อยนิ้วนะครับ ก็เป็นแสงระดับนี้ที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเรากดปิดไปนะครับ กดแตะปิด เปิดมาอีกทีมันก็ติดมาที่แสงระดับเดิมที่ระดับที่ 3 นั่นเอง แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Instant Turbo นะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถเข้าเปิดใช้งาน Turbo ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ ที่สถานะใด อย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่โหมดระดับที่ 3 ถ้าผมต้องการใช้เทอร์โบทันทีเนี่ย ผมก็แค่double click 2ครั้งติดกันนะครับ มันก็จะเข้าสู่เทอร์โบทันทีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเทอร์โบแล้ว หลังจากเทอร์โบเนี่ย ถ้าเราต้องการใช้งานกระพริบ strobe เราก็กด double 2ครั้งอีกทีติดกันนะครับ แสงก็จะกระพริบเปลี่ยนเป็น strobe นะครับ ถ้าเราแตะอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปิดนะครับ สมมุติว่าเราจะอยากจะใช้งานเทอร์โบก็เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เดิม Instant Turbo เปิดได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะครับ เราก็double 2ครั้งในขณะที่มันดับอยู่ก็เข้าเทอร์โบได้เลยทันทีนั่นเองนะครับ จากเทอร์โบถ้าอยากจะเปลี่ยนไปใช้ต่ำสุด ก็ง่ายๆ หรืออยู่โหมดอื่นก็ได้นะครับ ให้เรากด 3 ครั้งติดกันแทนนะครับ เข้า 3 ครั้งกด 3 ครั้งติดกันปุ๊บแสงก็กลับมาที่ low นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์พิเศษเป็น shortcut ให้ระหว่างเทอร์โบกับ low นั่นเอง หรือว่าโหมดอื่นมาที่ low นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นฟังก์ชันการใช้งานเปิดปิด แล้วก็เปลี่ยนระดับแสงนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือการล็อกปุ่มกดนะครับสำคัญมากๆ แม้ว่าเขาจะออกแบบมาค่อนข้างดีว่า ตัวเปลือกหรือ แผงระบายความร้อนเนี่ยมันทำมานูนกว่าตัวปุ่มก็จริง ลดการไปโดนปุ่มเปิดโดยไม่ตั้งใจอย่างนี้ได้นะครับ แต่มันก็มีโอกาสอยู่ดี ถ้าเกิดมันมีของแข็งอยู่อะไรอยู่ที่มันทับไปทับมาถ้าเราไปใส่ในกระเป๋าอาจจะเปิดติดเองได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ล็อกปุ่มกดทุกครั้งนะครับ การล็อกปุ่มกดก็คือกดปุ่ม power 4 ครั้งติดกันนะครับ ถ้าเรากดถูกต้อง มันจะมีไฟสีเขียวติดกระพริบตรงพัดลมเนี่ย3ครั้ง เป็นการ confirm ยืนยันว่าเป็นการล็อกปุ่มกดเรียบร้อยถูกต้องนะครับ ดูนะครับ กดปุ่ม power 4 ครั้งติดกันนะครับ เร็วๆนะครับ เนี่ยไฟสีเขียวกระพริบ 3 ครั้งติดกัน เป็นการ confirm ว่าปุ่มถูกล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราพกไปโดยที่เผลอไปโดนปุ่ม ไฟด้านหน้าจะไม่ติด แต่มันจะมีไฟสีเขียวติดเตือนแทนนะครับ ว่ามีการ access ปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไฟฉายจะไม่ติดเองนะครับ แต่ว่าจะติดแค่ปุ่มเตือนเฉยๆถ้าเราต้องการปลดล็อกนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กด 4 ครั้งติดกันเร็วๆนะครับ ถ้าเรากดถูกต้องมันก็ตอบกระพริบตอบรับด้วยไฟเขียว 3 ครั้งเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ลองเช็คดูว่าปลดล็อกเรียบร้อยแล้วโดยการกดแตะ1ครั้ง เรียบร้อยปลดล็อกได้เรียบร้อยนะครับ เปิดไฟฉายได้ตามปกตินั่นเอง แต่ถ้าจะให้ดีสุดนะครับ พกพานะครับ ถอดแบตออกนะครับ ก็คือถอดเปลือกออกถอดแบตแยกต่างหาก จะไม่มีการกินแบตเตอรี่หรือเปลืองแบตเตอรี่แน่นอนนะครับโอเค ต่อไปมาเรื่องของการชาร์จนะครับ อย่างที่บอกเขาแถมสายมาให้ 2 เส้น แต่ถ้าเราต้องการชาร์จเฉพาะตัวไฟฉายเนี่ย เราก็เอามาชาร์จเฉพาะตรงฝั่งที่เป็นด้านขั้วชาร์จตรงนี้นะครับ ผมมี power bank 1 ลูก สมมติตัวนี้นะครับ ก็เสียบสายชาร์จเข้าไป นะครับ แล้วก็เอามาติดดูติดกับขั้วชาร์จตรงนี้ให้มันเข้าร่องของมัน ถ้าเสียบถูกต้องไฟแดงจะต้องติดค้างแบบนี้นะครับ เป็นการชาร์จแบตเตอรี่เข้าตัว ชาร์จไฟเข้าตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ 7 ชั่วโมงบวกลบนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับ USB หรือแหล่งจ่ายไฟด้วยนะครับ ที่ต้อง 7 ชั่วโมงนานเนี่ย บางคนว่าทำไมมันนานจัง นานดีนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาเป็นความจุสูงจริงนะครับ ต้องชาร์จนานหน่อยถึงจะเต็ม <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้า อีกอันหนึ่งก็คือขั้วชาร์จที่ฝั่งที่เป็นพัดลมอย่างที่ผมบอก พัดลมมันเป็นแบตเตอรี่แยกต่างหาก เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีสายมา 2 เส้นเหมือนที่เราเกริ่นมาตอนต้นนะครับ ถ้า power bank มี2ช่องเสียบเนี่ย อันนี้พอดีผมมีช่องเดียว นะครับ เราเอาอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ อีกลูกหนึ่งสมมตินะครับ มีอีกลูกหนึ่งมาเนี่ย เสียบเข้าไป ชาร์จขั้วพัดลมไปด้วยนะครับเนี่ยไฟแดงขั้วพัดลมก็ติด ฝั่งที่เป็นไฟฉายขั้วแบตก็ติดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ทำมารองรับการชาร์จพร้อมกัน2ฝั่งได้เลยแล้วก็แนะนำให้หมั่นชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆโดยไม่ต้องรอให้มันหมดนะครับห้าม หลีกเลี่ยงการใช้งานจนแบตหมดคาไฟฉายนะครับจะดีที่สุดนะครับแล้วก็หมั่นชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆถ้านานๆใช้ที2 เดือนเอามาชาร์จทีก็ยังดีนะครับเป็นการช่วยถนอมแบตเตอรี่ไปในตัวนั่นเองนะครับโอเคนะครับยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe สำหรับ ผู้ติดตามใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าแล้วก็ราคาจะอยู่ที่ได้ description ใต้ description นะครับเดี๋ยวทำไว้ให้นะครับดู click ดูได้นะครับตัวอย่างแสงมีให้ดูนะครับหน้าเว็บแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับลองดูได้เลยนะครับ ไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ